ลูกโซ่เนี่ยมีชื่อติดทีมชาตินอร์เวย์ในชุดเยาวชนอย่างต่อเนื่องนะฮะไล่มาตั้งแต่ชุด U16 U17 U18 U19 U21 เรียกได้ว่าติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนแทบทุกชุด และเพียงฤดูกาลแรกเท่านั้นนิโคลัสก็สามารถสร้างชื่อในลีกเดนมาร์กได้ทันที เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกับโอบีโอเดนเซ่แล้วก็เล่นกับทีมชุดใหญ่ได้ทันทีนะนี่คือทีมที่เป็นสโมสรชั้นนำของลีกเดนมาร์กมีอายุมากกว่า130 ปี นี่คือทีมที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกเดนมาร์กมีโอกาสที่เขาจะได้ไปติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่ได้ไปเล่นร่วมกับเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ทำไมในปีนั้นเขาถึงตัดสินใจมาเล่นกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในระดับชิงแชมป์เอเชียทำไมฮะสุดท้ายแล้วเขาถึงเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับทีมชาติไทยวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory เพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับวันนี้ผมจอนนะครับจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของนิโคลัส มิคเคลสันครับเด็กหนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ปัจจุบันเนี่ยก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วในเกมล่าสุดของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเดินทางไปเยือนสนามกีฬาแห่งชาติเกาสงประเทศไต้หวันแล้วก็บุกไปเสมอกับไต้หวัน2-2 โอเคละฟอร์มการเล่นภาพรวมของทีมชาติไทยในยุคนี้นะครับในการออกไปเยือนรวมถึงออกไปเจอกับทีมชาตินอกภูมิภาคอาเซียนในยุคของมาโน่ โพกิ้งฟอร์มไม่ค่อยดีครับแล้วก็ยังมีคำถามมากมายแต่เด็กหนุ่มคนหนึ่งครับไม่มีใครมีคำถามกับเขาแน่นอนฟอร์มการเล่นดีมากแล้วก็เหมาะสมกับการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นแบ็คขวาตัวเลือกอันดับต้นๆของทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นยุคไหนหลังจากนี้ก็ตามนะครับสำหรับนิโคลัส มิคเคลสันหลายต่อหลายคนตั้งคำถามครับว่าเด็กหนุ่มที่เล่นอยู่ในประเทศเดนมาร์กกับทีมใหญ่อย่างโอบิโอเดนเซ่ทำไมฮะสุดท้ายแล้วเขาถึงเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับทีมชาติไทยวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับแต่ก่อนอื่นครับก็อยากให้ทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับตอนนี้ก็เลยผ่าน 6,000 และใกล้แล้วฮะใกล้ถึงหลักหมื่นอย่างที่พวกเรานะครับทีมงานเนี่ยคาดหวังเอาไว้นะครับคนละ Subscribe นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงหมื่นสำหรับนิโคลัส มิคเคลสันเนี่ยเขาเกิดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 1999 ครับโดยชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือลูกโซ่นิโคลัสเก่งเขตกิจมิคเคลสันนะฮะเติบโตที่ประเทศนอร์เวย์เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์มีคุณพ่อเป็นชาวนอร์เวย์ครับส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นชาวไทยนะครับคุณแม่วิชุดาเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งเจ้าลูกโซ่เนี่ยถูกผลักดันจากครอบครัวเป็นอย่างดีครับสุดท้ายเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในสโมสรแถวแถวบ้านเกิดนะครับเป็นสโมสรกีฬาฟุตบอลนั่นก็คือออสเตสตัสโดยสโมสรแห่งนี้ครับนอกจากฟุตบอลแล้วเนี่ยก็มีการสร้างทีมแฮนด์บอลทีมสกีรวมถึงทีมจักรยานด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้างทีมฟุตบอลเนี่ยครั้งแรกเมื่อปี 2004 โดยลูกโซ่ก็เข้าเป็นหนึ่งในนักเตะของทีมเยาวชนของสโมสรแห่งนี้นิโคลัสเนี่ยเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับสโมสรแห่งนี้ในตำแหน่งแบ็คขวาเป็นหลักครับจนกระทั่งใน วัย 15 ปีเนี่ยเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือฮามคามครับนี่เป็นสโมสรที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะในลีกนอร์เวย์ในปี 2014 หรือว่าในวัยประมาณสัก 15 ปี ซึ่งหลังจากนั้นครับก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าเพียงปีเดียวนิโคลัส มิเคลสันในวัย 16 ปีครับได้ถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ของฮามคามทันทีครับเพราะว่าฮามคามเนี่ยตกจากลีกรองนะครับลงมาอยู่ในลีกระดับ 3 ของประเทศนอร์เวย์ในปี 2015 และในปีเดียวกันนั้นเองฮะนิโคลัสก็ได้ขึ้นสู่ทีมชาตินอร์เวย์ครั้งแรกนะครับในชุดเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี เรียกได้ว่าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรฮามคาม แล้วก็ติดทีมชาติชุดเยาวชนอย่างรวดเร็วครับ ในชนิดที่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไม่คิดมาก่อนเหมือนกัน จากนั้นนิโคลัสก็ไต่เต้าจากดาวรุ่งครับในทีมชุดใหญ่ในปี 2015 นะครับตอนลงช่วงแรกๆเนี่ยก็ได้ลงสนามไปเพียงแค่ 5 เกม ก่อนจะมาเป็นตัวหลักครับในปี 2017 โดยได้ลงสนามในเกมลีกไปถึง 22 นัด แล้วก็ช่วยให้เนี่ยฮามคามสามารถคว้าแชมป์ลีกระดับ 3 ของประเทศนอร์เวย์ได้ แล้วก็ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นกลับมาอยู่ลีกรอง ในปี 2018 ครับนิโคลัสก็ได้เล่นฟุตบอลในลีกรองของประเทศนอร์เวย์ครั้งแรก แล้วก็ได้โอกาสลงไปทั้งหมด 17 เกมครับกับฮามคามก่อนถูกทีมใหญ่อย่างสตอมกอสเซตอดีตแชมป์ลีกสูงสุดนะครับของประเทศนอร์เวย์ 2 สมัยเนี่ยดึงตัวเข้าร่วมทีมในวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น ตลอดเวลา 2-3 ปีนั้นครับในช่วงอายุตั้งแต่สัก 15 16 17 18 เนี่ยลูกโซ่เนี่ยมีชื่อติดทีมชาตินอร์เวย์ในชุดเยาวชนอย่างต่อเนื่องนะฮะไล่มาตั้งแต่ชุด U16 U17 U18 U19 U21 เรียกได้ว่าติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนแทบทุกชุดเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยกับทีมชาติไทยเชื่อได้เลยว่ามันถือว่าเป็นเส้นขนานครับ มีคนที่รู้จักลูกโซ่ มีคนที่รู้ว่ามีเด็กหนุ่มคนนี้ลูกโซ่นิโคลัส มิคเคลสันเนี่ยอยู่ที่นอร์เวย์ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาอาจจะเอื้อมไม่ถึงหรือเปล่า เราเอื้อมเขาไม่ถึงหรือเปล่า เพราะว่าดูเขาเนี่ยติดทีมชาตินอร์เวย์แบบแทบจะทุกชุดเลย น้องเขาสุดท้ายจะมาเลือกทีมชาติไทยไหมอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีคำตอบกันครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นทีมชาตินอร์เวย์ในชุดเยาวชนที่มีเจ้าลูกโซ่เนี่ยมีเออร์ริง เบลฮาแลนด์ด้วยนะฮะดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในดาวยิงระดับโลกไปแล้วตอนนี้ ยิงให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มทลายกระจุยกระจายครับในฤดูกาลที่ผ่านมา พาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ทั้ง premiere league ของอังกฤษนะครับ FA คัพของประเทศอังกฤษรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วย นี่คือ 3 ถ้วยเมเจอร์ที่ใหญ่มาก ๆ ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะตอนที่เคยเล่นอยู่กับทีมชาตินอร์เวย์ในชุดเยาวชนเนี่ยเขาก็เล่นกับลูกโซ่เนี่ยแหละฮะโดยลูกโซ่เนี่ยเคยเล่นในทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนในรายการใหญ่นะครับระดับฟุตบอล U21 ชิงแชมป์ยุโรปเมื่อปี 2019 เป็นรอบคัดเลือกมาแล้วนะฮะแต่หลังจากนั้นครับในช่วงเวลาที่กราฟชีวิตเนี่ยเหมือนจะไต่ขึ้นไต่ขึ้นเป็นสีเขียวไต่ข้างบนฮะมันกลายเป็นว่ามันมีอาการบาดเจ็บครับเข้ามาท้าทาย ลูกโซ่นะฮะในช่วงเวลานั้นแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องหยุดชะงักในช่วงเวลาหนึ่งเลยฮะสำหรับฟุตบอลโดยปี 2019 ครับนิโคลัส มิคเคลสันได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายต้องรักษาตัวเกือบปีครับแล้วก็ได้ลงสนามกับสตอมคอสเซตในปีดังกล่าวเนี่ยเพียงแค่2เกมเท่านั้นและการบาดเจ็บในครั้งนั้น นะครับแม้ว่าจะทำให้ตัวเขาเนี่ย ได้รับการลงสนามเพียงแค่2เกมแต่ไม่ทำให้เขาท้อครับเขารู้แหละว่านี่คือความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ก้มหน้าฮะที่จะยอมรับชะตาแล้วก็ยอมแพ้มันเขาพยายามที่จะสู้ครับพยายามที่จะกลับมาให้เร็วที่สุดพยายามที่จะฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อให้กลับมาเป็นนักเตะที่ดีอีกครั้งหนึ่งให้ได้แล้วก็เป็นตัวเลือกของทีมให้ได้ฮะหลังจากนั้นในฤดูกาล 2020 ครับทางด้านมิเคลสันเนี่ยก็ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งและก็ลงไปให้กับสตอมคอสเซตได้ถึง 22 เกม ซึ่งช่วงเวลานั้นครับมันเป็นช่วงเวลาที่ทางด้านของซาบ้าฮะซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปีแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในช่วงเวลาดังกล่าวก็มีการส่งข้อความไปพูดคุยกับทางด้านของนิโคลัส มิคเคลสันเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการมาเล่นให้กับทีมชาติไทยครับโดยมิคเคลสันเนี่ยตอบกลับมานะฮะ ยินดีที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยแม้ว่าในตอนนั้นเขาจะยังไม่มีสัญชาติไทยก็ตามโดยช่วงเวลาหลังจากนั้นก็มีการทำเรื่องขอสัญชาติไทยในเวลาต่อมาและเขาก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้เสมอถ้าเขายังไม่เล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่แล้วก็คุณแม่ของเขาก็เป็นคนไทยด้วยหลังจากนั้นในปี 2021 ครับนิโคลัส มิคเคลสันก็ตัดสินใจย้ายออกจาก ลีกนอร์เวย์ครับมาอยู่กับลีกเดนมาร์กโดยเซ็นสัญญาร่วมทีมโอบีโอเดนเซ่ทีมใหญ่ในประเทศเดนมาร์กครับโดยในช่วงเวลานั้นเนี่ยโอบีโอเดนเซ่เนี่ยมีทางด้านของโจนาธานเข็มดีอีกหนึ่งนักเตะลูกครึ่งไทยด้วยเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กปัจจุบันเนี่ยโจนาธานก็ย้ายมาอยู่กับราชบุรี FC แล้วก็โจนาธานเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันก็เป็นนักเตะที่ได้อยู่ในทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับและเพียงฤดูกาลแรกเท่านั้นนิโคลัสก็สามารถสร้างชื่อในลีกเดนมาร์กได้ทันที เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกับโอบีโอเดนเซ่แล้วก็เล่นกับทีมชุดใหญ่ได้ทันทีนะนี่คือทีมที่เป็นสโมสรชั้นนำของลีกเดนมาร์กมีอายุมากกว่า 130 ปีนักเตะแต่ละคนเนี่ย บางคนเนี่ยเคยผ่านทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่มาแล้วแล้วก็เป็นทีมที่ปั้นนักเตะสู่ทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่รวมไปถึงระดับฟุตบอลโลกมาแล้วแต่นิโคลัส มิเคลสันครับในวัยเพียงแค่ 21-22 ปีเขาสามารถเป็นตัวหลักของทีมได้ แล้วก็ลงสนามในซีซั่น 2021 เนี่ยไปถึง 24 เกมในลีก ส่วนฟุตบอลถ้วยได้ลงไป 7 เกมครับ และนี่คือหนึ่งในฟันเฟือนคนสำคัญที่สามารถทำให้โอเบลเดนเซ่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยของประเทศเดนมาร์กเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีเต็มครับ ก่อนจะจบด้วยการเป็นรองแชมป์แพ้จุดโทษมิดทิลแลนด์นะฮะในปีนั้นครับเป็นดีกรีรองแชมป์เดนิสซูเปอร์ลีกด้วย และหลังจากนั้นครับหลังจากจบเกมวันนั้นแค่วันเดียวนิโคลัส มิคเคลสันก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลชาวไทยครับด้วยการเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อร่วมทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ลงสนามแข่งขันในศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งช่วงเวลานั้นครับมันมีหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมมิเคลสันซึ่งอยู่ในทีมโอบิโอเดนเซ่เป็นทีมใหญ่ในเดนมาร์กซึ่งโอบิโอเดนเซ่เนี่ยล่าสุดก็เพิ่งมีนักเตะที่อยู่ในโอบิโอเดนเซ่ ถูกซื้อไป ไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมระดับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับนั่นก็คือยานคูบ้ามินเต เพราะฉะนั้นนี่คือทีมที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกเดนมาร์กมีโอกาสที่เขาจะได้ไปติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่ ได้ไปเล่นร่วมกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทำไมในปีนั้นเขาถึงตัดสินใจมาเล่นกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในระดับชิงแชมป์เอเชีย มันมีคำตอบอยู่ครับ นั่นก็คือคุณแม่วิชุดาครับ ในคำตอบของเขาเนี่ยเขาตอบคำถามกับสื่อในช่วงเวลาที่ผู้คนเนี่ยเข้าไปรุมเขาหลังจากที่เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อร่วมกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี เขาบอกว่าเขาใช้เวลา 1 สัปดาห์เท่านั้นในการตัดสินใจร่วมกับทีมชาติไทย อย่างจริง ๆ จังๆ และหวังไปถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วย เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยให้ผมมาทุกอย่างแล้ว ผมอยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อตอบแทนท่านบ้าง ท่านบอกว่าจะมีความสุขมาก ถ้าหากผมเลือกทีมชาติไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ผมรู้สึกอยากจะตอบแทนท่านนะครับ หมายถึงตอบแทนคุณแม่ แล้วก็รู้สึกว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็เป็นอีกบ้านหนึ่งของผมเหมือนกัน ส่วนการไม่ได้เล่นกับเออร์ริงเบลฮาแลนด์หรือว่ามาร์ตินโอเดการ์ดนะครับซึ่งเป็น2ซูเปอร์สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์ในปัจจุบัน เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายด้วย เขารู้สึกที่จะตื่นเต้นที่จะได้เล่นกับทีมชาติไทย มีเพื่อนใหม่เป็นนักเตะไทยมากกว่าด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นในบุคคลอีกคนหนึ่งฮะที่ถือว่าก็เป็นจุดเชื่อมที่ดีสำหรับทีมชาติไทย แล้วก็ทางด้านของนิโคลัส มิเคลสันก็ต้องยอมรับว่านั่นก็คือโจนาธานเข็มดีครับ ส่วนหนึ่งของคำสัมภาษณ์ของนิโคลัสในช่วงเวลานั้นเขาบอกว่าเป้าหมายในการที่มาเล่น U23 ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็คือการผ่านรอบแรกไปได้ก่อนนะครับนั่นเป็นเป้าหมายขั้นต่ำแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยโจนาธานซึ่งติดชุดนั้นเหมือนกัน ได้เล่าเรื่องในทีมชาติไทยให้ฟังหลายต่อหลายครั้ง มีเรื่องดีๆมากมาย มีคนที่น่ารัก รอเขาอยู่นะครับในนามทีมชาติไทย เพราะฉะนั้นเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มาเจอกับนักเตะทีมชาติไทย แล้วก็หวังว่าการแข่งขันในระดับเอเชียครั้งนั้นเนี่ยก็จะเป็นบันไดนะครับที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆ ให้กับเขาไปต่อยอดในลีกเดนมาร์กต่อไป ทัศนคติยอดเยี่ยมครับสำหรับทางด้านของนิโคลัส มิคเคลสันน้ำไม่เต็มแก้วครับแม้จะมาจากลีกที่ถือว่ามาจากลีกยุโรปเนาะแล้วก็เป็นลีกที่ทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยก็ไปถึงฟุตบอลโลกมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็เขาก็ไม่ได้ดูถูกทีมชาติไทย ไม่ได้ดูถูกเพื่อนนักเตะไทยแต่อย่างใดครับมาก็เล่นเต็มที่ และฟอร์มการเล่นในทัวร์นาเมนต์นั้นแม้ว่าทีมชาติไทยจะไม่สามารถผ่านเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ได้นะครับในศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถาน แต่ว่าฟอร์มการเล่นของนิโคลัส มิคเคลสันถือว่ายอดเยี่ยมครับ โดยในเกมประเดิมสนามนะครับนัดแรกในตำแหน่งแบ็คขวากับเวียดนามเนี่ยเขาสามารถโชว์คลาสในระดับที่เป็นแบ็คชาวยุโรปได้เป็นอย่างดีครับตั้งแต่เกมเดบิวต์กับทีมชาติไทย แม้ว่าจะมีเวลาในการปรับตัวได้น้อย แต่ว่าเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีแล้วก็ดูเลยฮะว่ามีคลาสมากกว่า หรือเทียบเท่ากับนักเตะคลาสสูงๆของทีมชาติไทยเลยทีเดียว ก่อนที่ในนัดต่อมาครับในเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะถล่มมาเลเซีย 3-0 เขาคือหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมที่สุดครับทำ1แอสซิสต์ให้กับชานรงค์พรหมศรีแก้วนะฮะแปบอลจากทางด้านขวาเข้าไปง่ายๆ แล้วก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมในเกมดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นการพาบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้ 10 ครั้งเป็นอันดับ 2 ของทีม จ่ายบอลไป 56 ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 จ่ายบอลสำเร็จถึง 84% นะแล้วก็ครอสบอลเข้ากลางได้ 2 ครั้ง เอาชนะการดวลตัวต่อตัวทั้งหมด 5 จาก 6 ครั้งจนกลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลเนี่ยกล่าวขานในทัวร์นาเมนต์นั้น แล้วก็อยากให้ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่สักที และหลังจากนั้นครับ เจ้าลูกโซ่นิโคลัส มิคเคลสันก็สามารถที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้จริงๆนะครับโดยในต้นปีที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียกตัวลูกโซ่นิโคลัส มิคเคลสันเนี่ยติดทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่อุ่นเครื่องนะครับกับทางด้านของ UAE รวมไปถึงซีเรียครับ โดยในช่วงเวลานั้นครับเจ้าลูกโซ่ก็ได้พูดถึงความประทับใจนะครับในการยินดีอย่างมากที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆและก็ได้กลับมารับใช้นะครับบ้านเกิดของคุณแม่ครั้งหนึ่งการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วแล้วก็เขาบอกว่าการบาดเจ็บก่อนหน้านี้เนี่ยที่ต้องพลาดการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยก็หายดีแล้วแล้วก็อยากจะกลับมาเล่นร่วมกับเพื่อนๆที่เคยติดทีมชาติชุด U23 มาก่อนอย่างกฤษดากาแมนรวมไปถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาด้วยแล้วก็เคยได้ยินข่าวว่า ธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดานี่คือนักเตะระดับต้นๆของเมืองไทยครับที่เคยไปโลดเล่นอยู่ในเจลีกเป็นแชมป์เจลีกหรือบางรายเนี่ยมีค่าตัวระดับเกิน100 ล้านบาทไปแล้วเขาก็ตื่นเต้นที่จะได้มาเล่นกับพี่เจได้มาเล่นกับพี่อุ้มได้มาเล่นกับพี่มุ้ยฮะแล้วก็ วันนี้ฮะฝันของเขาก็เป็นจริง ซึ่งเขาก็ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ติดอย่างต่อเนื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ล่าสุด แล้วก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับในเกมที่บุกไปเยือนไต้หวัน แล้วก็เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูที่2นะครับของทีมชาติไทยในเกมที่บุกไปเสมอไต้หวัน2-2 เกมในวันนั้นเล่นดีมากครับ และถ้าสังเกตนะฮะชนาธิปสงกระสินเนี่ยพอได้บอลในตรงกลางเนี่ยเขามักจะมองไปทางด้านขวา แล้วก็สวิตช์บอลนะฮะไปทางขวาให้กับนิโคลัสมิเคลสันเติมเกมขึ้นไปในทางขวาบ่อยครั้งนะครับซึ่งมิเคลสันเนี่ยก็เปิดบอลกดดันกองหลังได้ดีนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เปิดบอลไปให้กับเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยเข้าชาร์จมีทั้งไขว้แล้วก็มีทั้งแปรบอลแต่ว่าไม่เข้าทั้ง2ลูกน่าเสียดายครับแต่ว่ารูปแบบการเล่นนะครับแล้วก็ความเชื่อใจของชนาธิปมองให้เห็นได้ชัดเลยฮะว่าชนาธิปเองก็เชื่อใจ จับบอลได้ปุ๊บหันขวามองเห็นน้องหยอดไปนะครับมิเคลสันเองก็วิ่งไปเอาบอลได้ดี first touch ดีมากนะฮะจับบอลแรกได้ดีมีลูกนึงเนี่ยเหมือนบอลมันจะออกแล้วเกี่ยวกลับมาได้ได้เปรียบด้วยแล้วก็สามารถที่จะแหวกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเปิดได้ด้วยแล้วลูกที่เราสามารถที่จะขึ้นนำ2-1ก็ต้องชมเขาจริงๆแหวกไปไม่พอฮะเปิดกดดันจนเราได้ประตูนี่คือนักเตะที่เป็นนักเตะแบ็คขวา เรียกได้ว่าตัวจริงทีมชาติไทยและเป็นอนาคตของทีมชาติไทยจริงๆครับสำหรับนิโคลัสมิคเคลสันก็ต้องขอบคุณนะครับที่เลือกทีมชาติไทยและก็อยากให้อยู่กับทีมชาติไทยไปนานๆนะครับซึ่งเราก็ต้องเอาใจช่วยครับให้นิโคลัสมิคเคลสันนะครับอยู่บนเส้นทางลูกหนังโดยที่ไม่เจ็บกันต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้รับใช้ทีมชาติไทยไปนานๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของนิโคลัสมิคเคลสันที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับกับ JohnStory EP หน้านะครับติดตามกันว่าผมจะนำเรื่องราวของใครเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกสำหรับ EP นี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานน้องๆติดตามช่องจอนกันไปเรื่อยๆไปนานๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ